โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยในราคาที่ดีที่สุดแห่งปีกับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้าเท่ากันดีๆแบบนี้กันนะคะ สนใจเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยค่ะขายดีมาก ๆ เรียกว่ามาไวไปไวกับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde Facelift คันนี้เลยค่ะ รถเข้าใหม่วันนี้นะคะ ได้สีเทา Graphite Grey สวยมาก ๆ และไฮไลท์ของคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนั่นเองค่ะ อัตราเร่งดีมาก ๆ แล้วก็หายากด้วยนะคะ กับรถ C-Class ที่สวยแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้เป็นตัว Facelift นะคะ เสริมหล่อให้กับคันนี้ที่กระจังหน้า Diamond Grille มีแถบตรงกลางสีดำให้นะคะ รวมถึงดาวกระจก Mercedes-Benz ด้วยค่ะ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นระบบ แอล อี ดี High Performance นะคะ มีคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ลวดลายจะเป็นลายของรุ่น Avantgarde เลยนะคะ วันนี้ราคาคันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุณลูกค้าจะได้ขับ C-Class เครื่องยนต์ดีเซลแล้วค่ะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้เราลดให้ สองแสน บาทเลยค่ะ ด้านท้ายนี้ค่ะ รุ่น Facelift ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ สังเกตตัวเส้น แอล อี ดี ด้านในดูค่ะ ว่าจะมี detail ที่สวยสะดุดตามากๆ diffuser ด้านล่างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ พับตัวเบาะเพิ่มพื้นที่ก็ได้ ตอนปิดปิดแบบไฟฟ้ากดง่ายดายแบบนี้ก็สะดวกเช่นกันค่ะ คันนี้ถือว่าออปชั่นให้มาเยอะเลยทีเดียวนะคะ กับราคาค่าตัวแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และจะไม่พูดถึงหัวใจของรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สองพัน ซีซี ค่ะ ได้พละกำลังแรงม้าคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะคะ ได้เกียร์ตัวใหม่ เก้า สปีดด้วยค่ะ อัตราเร่งดีมากๆ อัตราสิ้นเปลืองก็ประหยัดเพราะได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหา C-Class ดีเซลสวยๆ สักหนึ่งคัน ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังเต็ม Full Black สีดำค่ะ ตัวเบาะมีสภาพดีมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะ คันนี้เป็นตัว Facelift นะคะ หน้าจอแดชบอร์ดก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ การใช้งานมีให้ครบเลยค่ะ ทั้ง Navigation Radio Media เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน แล้วก็มีการ Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันของตัว Mercedes-Benz กับ Mercedes App ได้ด้วยนะคะ โชว์กล้องถอยหลังภาพคมชัดละเอียดมากๆ นอกจากนี้ยังมีตัวช่วยจอด Parking Pilot ให้คุณลูกค้าใช้งานได้ด้วยนะคะ เป็นการถอยเข้าซองอัตโนมัตินั่นเองค่ะ คอนโซลตรงกลางจะเป็นลายไม้เข้มค่ะ เป็นสีไม้ที่มีความเข้มมากๆเลยนะคะ เพิ่มความ luxury ให้กับรถคันนี้อีกหนึ่ง step เลยค่ะ พร้อมกับตัวนาฬิกาโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ พื้นที่เก็บของก็เปิดปิดได้เป็นระเบียบมากๆ ใส่แก้วน้ำได้ สอง ใบค่ะ แอร์ด้านหน้าแบบ สอง โซน ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระเลยนะคะ แล้วการควบคุมแดชบอร์ดก็ใช้งานได้ทั้ง touchpad แล้วก็ controller เลยค่ะ ใครสะดวกใครถนัดใช้แบบไหนก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะคะ ถัดมาเป็นโหมด Dynamic Select ค่ะ ปรับได้ทั้งโหมด Eco หรือว่าโหมด Sport นะคะ รถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอัตราเร่งเขาดีประหยัดน้ำมัน ลูกค้าจะถามหาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ C-Class ดีเซลนะคะ ตูนเชียร์คันนี้มาดูด่วนเลยค่ะ และขึ้นนั่งด้านหลังให้ดูว่ากว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเต็ม Full Black สีดำเช่นกันนะคะ ด้านหลังมีตัวช่องแอร์มาให้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับระดับแรงลมได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวม่านข้างมาให้ด้วยค่ะ เป็นแบบ manual คุณลูกค้าสามารถยกเปิดหรือปิดได้เองเลยนะคะ แล้วก็มีตัวม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde Facelift คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ลดให้พิเศษคันนี้เลยนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ใครหาอยู่รีบด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ